เกิดมอร์นิ่ค่ะทุกคนสายหายจะเป็นกันอาะไม่ได้เป็นกันการเป็นโควิดเรียบร้อยแล้วเย้แล้วก็ไม่ได้เจอลูกมาเกือบสามอาทิตย์นะแล้วก็เมื่อคืนนี้นางบอกว่านางจะทำอาหารเช้าให้มามีกินอะไรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันไม่มีของก็จะพาเด็กๆไปซื้อของนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะสิบโมงแล้วค่ะยังไม่มีใครเสด็จตื่น,นสักคนเลยค่ะจะได้กินไหมคะไม่รู้เหมือนกัน <c oughs> เดี๋ยวดูกันนะว่ามื้อเช้าเนะี่ยจะได้กินกี่โมง <c oughs> alright guys are we ready <c oughs> ตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วนะคะ <c oughs> <c oughs> ตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วก็มีน้องแกวินตื่นแล้วนะคะแล้วก็แอลลียวตอนนี้กี่โมงแล้ว10โมง10โมง22นาทีะเราไปตลาดกันค่ะไปลุยโอเคนะคะตอนนี้เราถึงตลาดแล้วร้อนมากอากาศร้อนนะคะ เอริเอลอยู่นี่นะคะมองแล้วก็เกวินค่ะร้านก็จะเป็นนี่ฮะอย่างนี้นะชื่อว่าแอลเบอร์สันนะคะเอริเอลโนโน่โน่โน่เกตาโตแล้ว YouTube big แล้วก็จะมีร้านที่โอเคเฮ้ยดูนี่ซอสเสร็จฮะฮะ We have so much dung in our house Oh, we're running out of dough. Okay, let's go. Next. Oh, you guys have too much dough. <gasps> what is this? The Wavo slice. No, we're not getting We don't need it. Come on. Today, we're going breakfast. Let's go. Okay, what do we need? Sausage? Sausage. Sausage over there. I'm going to go to the side. Right here. Oh my god. Okay, is right here. And bacon. We need bacon. <laughs> okay. What do you want? You want thick original? Bacon. Uh, hmm. I want the patty. Okay. I, patty. Okay. And then bacon. Just so get a little bit. We get the big one from. Which bacon first? Thick bacon. I like a thick bacon. Which one? Thick cut bacon from Farmland. Hickory smoke or Let's -er get yeah, this all. one. farmer คิน <Okay. S 2> what else That's it right We have hash brown We d o n have hash brown No We a n l y have Fine. <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ <laughs> <laughs> หลังจากที่ไปจัดตลาดมาแล้วก็แม่ไม่มีใครทำอะไรให้เรากินเลยสปาไร่กาแฟกันโอเคเราก็จะมาเตรียมตัวทำกันนะโอเค what are we making today Sausage. s ซอสเอจโอเค h a t else? แล like ้วก็อะไรแล้วก็ hash brown แล so ้วก็มีไข่ไปเริ่มทำกันเลยทำไหมทำไหมไอเลี้ยวไอเลี้ยวบอก let's ทำ let's ทำกับข้าวให้มามี่ให้มามี่เย้ and coconut <laughs> okay let's go <S oil right it says Get ready. No, we do this later. We gotta cook the sausage first. Turn on you fire first. Five. Wait, this way? It's this way, but, right? Or this way. Yeah, it's this way. Oh! What? You burnt yeah. my arm! Oh. We did not! Okay, now that it's you have to go get the sausage. Sausage! Go get the sausage. Sausage. Here, here, here. And then put it in here. Okay, next, we're gonna make something like this. มันก็สรุปแล้วนี่คือทำอาหารจากตัวเองนะมีแค่เรียบไม่ช่วยไม่ได้เรื่องเลยเนาะมาข้างกันตอนอื่นเราก็จะใส่น้ำมันเอ๊ะะจได้วนดเนี่ยคุณจะ leave it ค mm ุป hmm. แล้วใส่น้ำมันเยอะๆหน่อย mm hmm. แล้วก็มันก็จะเป็นถุงแบบนี้เขาก็จะ ขันมาให้เรียบร้อยแล้วสบายที่สบายเนื่องทำอะไรมากมายแช่แข็ง,งมันจะกินได้หมดเน,นี่ยเห็นมันเยอะๆอย่างเงี้ยเยอะนะเนี่ยแต่พอเราใส่ออกไปอ่ะมันก็จะเหลืออยู่สักกึ่ถนึง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวรอมันทอดออกไปสักแป๊บนึงเราจะใส่เกลือใส่พริกไทยอะไรนี้ใส้กรอกก็อยู่ตรงนี้และเราก็มาทำแพนเค้ก So w นะคะก็จะมีดูซิซิกจูเอร์แพนเค้กนคั cup mix ไปเอาวันคั p มาหลบวันคั p แม่เ้อ Oh my gosh, Not that minute, right? <laughs> it doesn't have to be perfect. I think that's good. Okay. Oh Okay. Oh man. Three to fourth cup of water. Three to four. So three-fourths cup of water. แล้วก็สเตอร์ลุกแล้วก็คนแค่นี้เองเหรอไม่ต้องใส่ไข่ไม่ใส่อะไรก็แค่แพนเค้กนะคะแล้วก็ใส่น้ำแค่นี้ดูกันคนให้มิกซเลอเห็นไหม like all the white stuff โ t i my god ไปลืมไปลืม bacon s <S แล้วเราก็จะใส่เกลือกับพริกไทยนะคะใส่อันนี้ก็จะใส่เกลือกับพริกไทยลงไปเยอะๆแล้วก็เลือแล้วก็ปล่อยต้องปล่อยอให้มันทอดส่น้มมันเพิ่มมันจะทอดของมัมเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็จะมาทําแพงเค้กกันแล้วนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนอื่นเลยมีกระทะพอดอนก็ใส่น้ํามันก่อนน้ามันพูดก่อนน้ํามันน้ํามันมินออยล์จากนั้นเราก็จะเอาอันเนี้ยเนี้เรามาเราลืมเบคอนเมื่อกี้นี้เราก็จะมาทอดเบคอนเบคอนเบคอน poor pigs Oh well. Let me go. Wait. Another one. Another one. Sorry, we can't. We're not having sex again. We can't. How much bacon is there going to be? It's going to sit on it. So much i'm nice. Wow okay okay mommy's gonna make her pancakes now are we gonna do big or small big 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 pancakes we got the bacon and we got the hash brown and we got the pancake do -do -do -do. Do -do -do -do. So we're doing some stuff with the hash browns. So we got the hash browns, and then we have the, the sizzling bacon. And then we have mom doing the pancakes. Do doo doo doo, do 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 do. Do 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 Okay. Okay. I don't like these pancakes. Oh well. It just doesn't look like pancakes. It doesn't. It really I know, doesn't. right? Oh. Okay. It looks like it's ready. Hey! I'm gonna flip it. Flip! Woo! Wow! <laughs> gonna give it a little pat. Give it a pat. There we go. Okay. it's ready. Ready? Yep, we're ready. ready we got our little plate. <laughs> Woo! Beautiful. This is it my pancake. And then those are my pancake mini bites. I'll have a make for Gavin now. But yes got the sizzling bacon oh we're making some it's a weird shaped pancake i know i have never seen and then there's like that one tiny little pancake it's not even a pancake it's a dot. but it's so cute and tiny Kay. okay <laughs> okay We'll see you when it's ready. Welcome to Tide with Ariel. We got my mini bites. And then we have this big, pan big pancake that's for mom. And we have these two little pancakes. And then this hash brown. And then those bacon is over there. Mm -hmm. <laughs> okay. Bacon! Bacon! <laughs> oh well. That's it. Bye. Tide with Ariel. Peace out.

we'll see you when that pancake's ready because that's it's a big okay. pancake okay so this person forgot to film while filming uh, while while flipping it but look at that it's i think tall. that one's better than that one i know yeah uh, how like uh, yeah. pancakes are ready pancakes are ready beautiful สวยนะไปเซ้ปแล้วก็เหลืออีกอย่างนึงนะคะตอนนี้เราก็กำลังทอดไข่อยู่นี่ไข่ของเรานะคะแล้วก็เสร็มหมดแล้วมีแพนเค้กนะคะมีไส้กรอกดูไหเรียกทด้วยกรอก ดำเลยโอเคก็กินได้แหละแล้วก็เบคอนนะคะแล้วก็มีแฮชบราก็คือประเทอามันฟู้ดเรดี้เสร็จแล้วนะคะมากินกันเลยอันนี้จานของน้องแฮร์รีวเอเแล้วกินสิอ,ร,อร่อยไหมโอเค so we have my dish with little pancakes and then a big pancake and sausage bacon and then that's for us to share โอเค and then I have my t i g t y ชาเย็นโอเคยูอิทฮมส์ฟรดีลิสสฮะฮมส์ฟออร่อยไหมดิวไกมิสมามี่คุกกิ้งเย็นถามเขาว่าคิดถึงทำกับข้าวของมามีไหมฮาวอ c ส o ด a คุกอเมซิ่ง y ดดี้โอ u s t i n ัส e didn't even cook Some... like it cooked like two times but like we just got fast food but the pancakes are so good it's crispy on the outside of it and it tastes like very, cake it's gooey on the inside just like cake and pancakes huh oh. I'm okay. mm. so good I like car mission complete right? mission complete say mission complete. Bye bye. Hey, you gotta oh. bye bye. Bye bye. That's Don't forget to called, subscribe. That's why it's called pancake because it, it tastes like cake and pancakes at the same time. So okay. Like okay. Cake. Now. Bye, bye now. Bye -bye. Make sure to subscribe. Okay. Bye. Yeah. Bye. <laughs> Make sure you like this video.